ค่ะ นี่เราจะมาทำกล้วยฉาบกล้วยหัวเมากันนะคะ ปอกกล้วยก่อน ดูจาก YouTube Google นะคะ ปอกกล้วยแช่น้ำ แช่มะนาว นี่ค่ะ เพื่อไม่ให้มันดำ เขาว่าอย่างนี้นะคะ ปอกกล้วยก่อน นี่กล้วยหัวเมานะจ๊ะ จะเหมือนกล้วยน้ำว้าเราหรือเปล่าไม่รู้ เขาบอก เอาสูตรกล้วยน้ำว้าแหละ แต่เราลองกล้วยหัวเมานะคะ บอกปอกกล้วยแช่น้ำมะนาว เพื่อไม่ให้กล้วยดำ นะคะ แล้วก็เตรียมน้ำตาล ครึ่งกิโลต่อกล้วยหนึ่งหวี กับน้ำมัน เกลือหนึ่งช้อน แค่นั้นนะคะ กล้วยนี่ลงทอดได้เลยเขาบอก แช่ไม่ให้มันดำเสร็จแล้ว ฝานทอดลงกระทะได้เลย น้ำมันเดือดๆ เสร็จแล้วก็มาค้างไว้ แล้วก็ ตั้งไฟ ตั้งน้ำตาล พอเข้ากันกับเกลือ ก็มาคลุกเคล้า ได้เลย แค่นั้นนะคะ วิธีของเขา นี่แช่น้ำมะนาวไว้ก่อน เดี๋ยวมันดำค่ะ ค่ะ กล้วยหัวเมานะจ๊ะ หัวเมาแดงไหนๆก็ได้เหี่ยวละ แช่สองสเต็ป แช่มะนาวกับแช่เกลือแบบไหนดี ลองปอกไหนๆมันก็จะปอกให้หมดนี่แหละค่ะ รู้จะทอดหมดหรือเปล่า ลองดู นี่นะคะ ปอก มีคนถ่ายคลิปให้เลย ถ่ายแบบ ไม่เสร็จซะหน่อย ใครไม่เคยกินก็รอชิมนะคะ จะบอกรสชาติ ฉาบกล้วยหัวเมา นี่นะคะ กล้วยหัวเมา ลูกก็จะใหญ่ๆ ดูนะคะ กล้วยหัวเมา ตั้งกล้องไงดีอะ ไม่มีที่ตั้งซะด้วย กล้องก็ มองเห็นไหมคะ ให้ดู ออกกล้วย มาจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ อันนี้ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่จะทำกล้วยฉาบ อย่างเด้อ ดูเอานะคะ ทำกล้วยฉาบ กล้วยเราเยอะค่ะ เราเลยไม่เสียดายนะคะ ไม่ต้องแปลกใจ อืม กล้องเจอแสงมากเกินไปเปล่า เราดู ถ่ายเยอะไม่ได้เผื่อกล้องเจอแสง เดี๋ยวหามุมใหม่ เจอแสงมันจะโตกันเกินไป ให้เราลองแช่ น้ำเกลือกับมะนาวดูซิว่าอันไหน จะทำให้ดำมากกว่ากันระหว่างเกลือกับ มะนาว ค่ะ จะได้รู้ว่าวิธีไหนมันทำให้ กล้วยดำหรือไม่ดำ ต้องพิสูจน์ ให้รู้กันไปเลย กล้วยของเมา กล้วยของเมามี ห้าหวี คือกล้วยหัวเมา ยังไม่แก่ แช่ มะนาวไว้ ออกไปแช่ไป ไม่รู้กล้วยปกติมันดำหรือเปล่า แต่กล้วยอันนี้ยังไม่ดำหรืออาจจะเป็นเพราะมะนาว สูตรโบราณเขาบอกแช่น้ำมะนาว นี่ค่ะ ให้ดูประมาณนี้ก่อน แต่จะปอกต่อไม่เสร็จนะคะ ต้องไปซื้อน้ำมัน น้ำตาลอีก ทั้งกระทะ ถ่ายให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ วิธีการปอกกล้วย ห่อเมาเพื่อทำกล้วยฉาบ นะคะ กันต่อไปพบกันใหม่จ้า คลิปต่อไป